ครับสวัสดีครับท่านครับพบกับเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 นะครับ ผมไปที่โรงพยาบาลโกลเด้นเยียส์นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ผมได้ไปส่งมอบตัวน้องเยาวชนตามโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุ รุ่นนี้นับเป็นรุ่นที่ 14 นะครับ ผมได้เข้าเอื้อมมือเข้าไปช่วยเหลือน้องๆเยาวชนนะครับที่ขาดโอกาสทางการศึกษาและการมีงานทำ ตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมานะครับนับเป็นเวลาเกือบ 8 ปีนะครับได้ส่งน้องเข้าไปเรียนฝึกวิชาชีพผู้ช่วยการพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับนับ กว่า 200 ชีวิตนะครับ แล้วก็ 80-90% นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับจบหลักสูตรและได้มีการมีงานทำที่มีเกียรติมีอาชีพมีรายได้ที่ดีมีเกียรติในสังคมครับและก็ในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ 14 นะครับได้นำน้องๆจำนวนทั้งสิ้น 3 ชีวิตนะครับ 3 ท่านด้วยกันนะครับได้เข้าไป ส่งมอบตัวเข้ารับทุนการศึกษาฝึกวิชาชีพด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะครับจากท่านผู้อำนวยการวสุธิดาเลขาตนันและก็ทีมงานของท่านนะครับประทับใจมากครับผมว่าโอกาสอย่างนี้ดีๆอย่างนี้นะครับน้องๆเยาวชน จะได้มีโอกาส ที่ดีทางด้านการศึกษานะครับผมจะพาท่านไปพบกับบรรยากาศของการส่งมอบตัวน้องๆเยาวชนทั้ง3ท่านนะครับให้กับทางโรงพยาบาลโกลเด้นเยียนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมาเชิญครับ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลโกลเด้นเยียส์กรุงเทพมหานคร ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ได้เริ่มโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุ ด้วยทุนของโรงพยาบาลโกลเด้นเจียมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 มาจนถึงณปัจจุบันนี้ มีเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนับกว่า 200 กว่าชีวิต และ 90% จบการศึกษา และการมีงานทำมีรายได้พึ่งตนเองได้และมีอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคม และยังได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วย
ใครบอกว่าเดียวมันก็มา ใครบอกว่าเดียวเราก็เจอ ไม่เคยไม่ใครแวะมา
ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 14 ประจำปี 2557 มีเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 3 คน โครงการสนับสนุนและให้ความร่วมมือ ในการประชาสัมพันธ์โครงการ และการค้นหาเยาวชนตามโครงการ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ทางท่านพัฒนากร พัฒนาการอำเภอและเครือข่ายของผู้นำชุมชน ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีในการค้นหาเยาวชนผู้ขาดโอกาสและทางการศึกษา
สวัสดีครับ ชื่อปิยพงษ์แสงงามครับ มาจาก พะเยาครับ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทนะครับ อยู่ อำเภอภูซางครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิไลวรรณ พินิจสุวรรณค่ะ มาจากอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะ
สวัสดีค่ะ มีชื่อปวรัตน์ ยอดยาง ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ มาจากนครราชสีมาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอรไทย ผันอากาศในนามของคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา วันนี้รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่หัวหน้าได้นำเยาวชนได้มาเรียนผู้ช่วยพยาบาลด้านดูแลผู้สูงอายุของโรงพยาบาลโกลเด้นเยีย ก็รู้สึกดีใจมากแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากค่ะ มี3คนค่ะ <laughs> ก็เขาฝากกันน้องๆว่าขอให้เรียนให้จบขอให้เอาชุดขาวไปฝากคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้มาถึงกรุงเทพนะครับแต่เช้าตรู่ทีเดียวนะครับ อากาศแช่มชื่นแจ่มใสจริงๆครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่เช้าวันเสาร์ที่ 26 นะครับ ตุลาคม 2556 นะครับ ผมแล้วก็คุณแม่อรไทย ผานอากาศนะครับคุณแม่ใจนะครับ ได้นำน้องๆรุ่น ส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะครับ รุ่นที่ 14 แล้วครับท่านครับ ประจำปี 2556 นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขลังมากนะครับ เพราะว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ มี3คนนะครับ ก็ เชื่อแน่ว่าน้องๆทั้ง3ท่านนะครับ ก็คงจะนำเอาความสำเร็จนะครับ มาให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็ญาติพี่น้องที่บ้านได้ชื่นอกชื่นใจนะครับ ปีครึ่งเท่านั้นเองครับน้องๆทนเอาหน่อยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะได้ส่งตัว น้องๆทั้ง3ท่านนะครับ ส่งตัวให้กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์นะครับ ท่าน แพทย์หญิงวสุธิดาเลขาตานันท์นะครับ ส่งมอบน้องๆสู่อ้อมกอดของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์นะครับ เพื่อที่จะฝึกอาชีพ ฝึกวิชาชีพด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ให้น้องมีความ ทักษะมีความชำนาญ มีวิชาชีพติดตัวนะครับ ปีครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตร แล้วน้องๆก็จะ มีอาชีพแล้วก็มีการมีงานทำแล้วก็มีเกียรติในสังคมด้วยนะครับ ที่สำคัญยิ่งก็คือได้ทำบุญได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบตัวให้น้องๆให้กับท่านผู้อำนวยการนะครับ หลักสูตรผู้ช่วยการพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุ เป็นหลักสูตรระยะสั้น ระยะเวลา 6 เดือน รวมฝึกประสบการณ์อีกจำนวน 12 เดือน จบแล้วบรรจุเป็นพนักงานของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์กรุงเทพมหานครทันที
สองคนมันโชคชะตาเล่นกลให้เรามาพบกัน
สวัสดิการประกอบไปด้วย เลี้ยงอาหาร ที่พักน้ำไฟฟรีในระหว่างการฝึกปฏิบัติมีเบี้ยเลี้ยงและมีค่าตอบแทนในระหว่างการฝึกปฏิบัติประสบการณ์อีกด้วยดังนั้นเยาวชนตามโครงการจะได้รับทุนค่าเรียน 55,000 บาทฟรี จบหลักสูตรแล้ว รับประกาศนียบัตรที่กระทรวงศึกษาธิการรับรอง ที่สำคัญ จะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานของโรงพยาบาลทันทีไม่มีว่างงาน
ว่างอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกครั้งนะคะที่เราเปิด โครงการนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลโรงพยาบาล Golden Years กับ จังหวัดพะเยานะคะ โดยที่อาจารย์ยุทธภูมินามวงศ์นะคะ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะคะเป็นผู้ที่ นำน้องๆเข้ามาเรียนในโครงการของเรานะคะ น้องๆจะอยู่กับเราทั้งหมดเป็นเวลาทั้งสิ้นประมาณ1ปีครึ่งค่ะ ก็จะเข้าสู่โครงการพนักงานผู้ช่วยพยาบาล โดยที่มีหลักสูตรในการเรียน 6 เดือนนะคะ หลักสูตรนี้ก็ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ หลังจากจบแล้วเนี่ยน้องๆก็ได้รับการบรรจุงานในโรงพยาบาล Golden Years ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้น 100% ของน้องๆจะมีงานทำนะคะ น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับการดูแลคนไข้ในด้านพื้นฐานนะคะ ทุกคนก็จะมีอาชีพในอนาคต ทุกคนจะมีประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะ สามารถที่จะไปประกอบอาชีพที่เป็นประโยชน์กับทั้งตนเอง แล้วก็ประโยชน์กับทั้งสังคมต่อไปนะคะ ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ ยุทธภูมินามวงศ์มากนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้เกิดโครงการดีๆเช่นนี้ขึ้นมานะคะทำให้ทุกคนมีงานทำ ทำให้ทุกคนมีโอกาสได้เข้ามาเรียนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หากว่าเธอไม่รีบร้อน ก็อยู่กับฉันก่อน จะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆ
ในนามของเยาวชนและพี่น้องชาวจังหวัดพะเยา ขอขอบคุณโรงพยาบาลโกลเด้นเยียส์ที่ได้มอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการ ทำให้ความฝันของน้องๆได้เป็นจริงขึ้นมา
อยู่กับฉันนานๆนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะ
อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถึงฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว ทำให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพร่คงได้ดี ครับเป็นไงบ้างครับก็ชื่นอกชื่นใจทีเดียวนะครับที่ได้เห็นน้องๆนะครับ ทั้ง3ท่านนะครับจะได้มีอนาคตที่ดีนะครับพึ่งตนเองได้แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้ด้วยนะครับ ก็โครงการนี้นะครับยังจะดำเนินการต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างโรงพยาบาลโกลเด้นเยียส์กรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จะเป็นช่องทางหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้น้องๆเยาวชน ที่ขาดโอกาสทางการศึกษาและการมีงานทำนะครับได้มีช่องทางที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีงานทำที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีในสังคมนะครับยังไงแล้วนะครับ ก็ติดต่อผ่านมาที่ผมได้นะครับยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับรุ่นต่อไปก็คาดว่าจะประมาณเดือนมีนาคม ปีหน้านะครับปี 2557 นะครับก็ยังไงแล้วก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะครับกับพี่ๆพัฒนาการอำเภอหรือว่าน้องๆพัฒนากรนะครับทางโครงการยินดีต้อนรับที่จะช่วยเหลือเอื้อมมือเข้าไปช่วยเหลือน้องๆเยาวชนของจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มีโอกาสทางการศึกษาขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการวสุธิดาเลขาตนันท์ท่านคณะกรรมการ บริหารโรงเรียนปัญญารักษ์การบริบาลนะครับและก็ทีมงานแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อให้ความกรุณาต่อน้องๆเยาวชนของจังหวัดพะเยา ตามโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลครับ